พออะไรพี่น้องได้หลายเติบเนาะ พญาก่อน
เฮ้ย
ได้หลายเติบซ้ำนี่ก็ได้ เป็น20 30น้องพี่น้องนี่ละ มีปวดที่เฮาเฮ็ดแล้วนั่นม่วนนี่ม่วนเอามานี่อยู่ทางเทิงก็นี่อยู่ประมาณสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอการวันที่8จ้ะพี่น้องกุมภาพันธ์68เนาะจ้ะ วันนี้ขึ้นเขาคือเก่าจ้ะพี่น้องแต่ว่ามาหาเข็มไปเฮ็ดไม้กวาดเนาะ
แม่น
มาเอาเข็มจ้ะพี่น้องเอาเข็มไปเฮ็ดไม้กวาดเอาของยางมาหอดนั่นละเนาะ
แม่น ไป
ลงไปนี่สิจ้ะ
เอา ใจก่อนก็มาพ่อ มองพ่อบอนละบานมาหอดแคมละบาน ให้ยายก่อนเป็นผู้
เดี๋ยวเอาใส่ถุงมือก่อน
ใส่ถุงมือก่อนบอกโอ้โอ้ย้อนแสงบ่เห็น เดี๋ยวเด้อ อยู่ทั้งที่
โอ้ยตัวเก่ามัน มีคนมาเอาเนาะตัวเก่าคือกลางเนี่ยเอาเลย
เอาถุงมือมา
ถุงมือมานั่ง
เอาบัดนี้ยายก่อนมาหอดแล้ว นี่แต่สอใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเนาะ
โอ้ยงานใหญ่
โอ้ย
นี่แม่มันเห็ดเป็น
เออ เอาป้องไว้ก็ได้เออ บ่มีผู้โน้มให้เนาะเออ เออ
เอาให้ลูกเอา
เอา โน้มลงมาเลย
เหยียบโหลดเนาะ
เออ พูด เอาโน้มลงมาก่อนยาย แต่ว่าพญาคอนนี่บ่อยากสูบันไดเด้อ แค่ ขั้นเบิดตนเบิดโต คือย่านอยู่
โอ้ยการหนาวเนี่ย มันบานแล้วเนาะ
โอ้ย
เอาแค่ละมีดแม่
อยู่หันอะไร
มากับลูกสาวมัน
เอาคือแม่คือว่าใส่สองมือถุงหนึ่ง
ไปสองมือตัวละ
เอาคือมีถุงหนึ่งอยู่นี่
เอาตะบาน โอ้ยมันใส่ได้บ่ซ้ำนี่ฮะ
ได้
คือมีคู่เดียว
นี่ละมันแก่มันแก่มันจังทนดี พอดีระวังเด้อแล้วเกสรมันเดี๋ยวสิขั้นเลย
บ่คันดอก กูบ่แพ้ก็บ่แพ้เด้
โอ้ย
โอ้ยคือหัวใหญ่ค่ะแท้
พูน
เห็ดกดเนี่ย
โอ้ย
พูนทั้งจ่ายพูนสิเอา เออเออเอาทั้งโฮมก่อน
พี่ไปเอาทั้งทั่วหน่อย
เออเอาทั้งโฮม
เอาทั้งโฮมก่อนเอาทั้งโฮมก่อน
ไม่ดอกอีหยังนี่ดอกไม้อยู่นี่
นั่นละดอกอัน ปลาไหลเผือกนั่นละ
บ่
เออ
เป็นยาบ่นี่
ยาที่ละนี่นี่นี่ดอกปลาไหลเผือกพี่น้อง ลูกสาวบ่เพิ่นบ่เคยเห็น ต้นปลาไหลเผือก
งามเลย
เป็นยา ลูกสาวมันบ่เคยเห็นมันว่างาม
ยาก่อน
ยากำลัง กินแล้วมีเหือมีแห้ง
เอาน่ะ
เอาเอา ตัดเอา ตัด
สร้างสามจังหลาย
โน้มลงมาเลยยาย
สร้างยังไม่ค่อยสวย
เออโน้มลงมา
มันคือจังดอกมันบ่ค่อยอันนี้
โอ้โอ้ระวังข่ายเด้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เออ
โอ้อาจารย์นี่ขอ
โอ้ระวังทางตาลูก
ยัง ไม่ใส่บ่ วะ บ่แม่นเขาข่อยได้หักมันสปะมาหั่น
ฮะ ไม่ใช่เอาบ่
มันจะเอาอยู่บ่ ว่ามาอยู่
เขาเอาเบิดบ่
บ่มีเหรอ
เขายังบักหลายหนึ่ง ไม่เอานะ
นี่เขามารุ่นเฮา เอามาเบิ่งกันนะยาย งามบ่ โอ้ยเนาะ
เห็ดเทียมเห็ดดอกเอาเห็ด ไม่กวด ตัวนี้มันไหนมาใส่ได้บ่
ได้
สั้นๆใส่ไว้ตัวละ คุณจะถึงหัวหยามันเอา
เออเอาผัวยาวพุ่นนี่
แบบนี้เป็นตะโลนโลนง่ายเนาะ
เกสรโลนง่ายเด้ในปีกายดอกเก่ามัน เนาะ บ่มีผู้เอา แหงทิ่มซื่อๆได้พี่น้องนะ ตัวเก่ามัน
มันแก่แล้วว่าตัวนี้ฮะ
โอ้ยนี่ละพอดี
เห็นบ่
เขาต้องการจังซี่ละ
เห็นไหม
เออ
นั่นก็มาโดกแบบมันโลนง่ายเดี๋ยว
อู้ยมากลางไงแถวบ้านนี่โอ้ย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  นี่ละ โอ้ย
มันเห็นเวลาลีนี่ลีหลายๆเลยนี่อุ้ยกลางเหงาแห้งเด้อ เออ
เออ
มันกินโลด
ป่าลุงก็มานำ หิวเข่าวเพิ่นว่า
อุ้ย ตั้มนี้ว่ามันสิได้อันหนึงบ่นี่
อยู่นี่แห่งพ่วงไงลุง โอ้ย
นี่ได้แล้วนี่
เกือบค่าแขนพุ่น
ไปกวาดดำหนึงเนี่ยแล้วนี่เนาะ
นี่เอาแน่นี่จุดนี่มันเครือเกี่ยวมันนี่ นั่นนั่น โอ้ดอกแดงๆก็มีเนาะ
แม่นมองที่หาบ่ข้างล่างพอ
แมน
น่าก็ว่าอยู่
พุ่นไล่เฮ็ดพุ่นเห็นบ่ฟ้าไล่เฮ็ดพุ่นเฮ็ดหยังน้อสิออกให้เก็บพุ่น
โอ้ยดอกคนแขนมาจัง
พุ่น
เอาไปไว้แต่เฮ็ดบ่ทันเบิดดอกพี่น้องมาเอาอีก
พี่น้องเบิ่ง เต็มที่เลยพี่น้องบ้านนี่พุ่น มีแต่ผัวใหญ่ๆยาวๆบ้านนี้ โอ้ยอ่อนซ้อนหลาย ยายก่อนเพิ่นปวด เพิ่นม่วน เบิ่งสิเอามารวมกันให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ บานแซวเลยบาน เดี๋ยวให้ยายกรเพิ่นไปเอาทางพุ่น สิพาพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ก่อน มาพี่น้องมาเบิ่งทางพี่บ่ ว่ามันสิน้อยสิหลายปานใดน้อ พาพี่น้องบุกป่าบุกดงมึง นี่ พุ่น โอ้ ดอกหมากปลาไหลเผือกก็มีบาดนี้พุ่น เยอะแยะเลย หลายบ่ล่ะยาย หลายบ่ หลายบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้ก่อน โอ้ ทางพี้ก็มีคือกันเด้อ พี่ ทางพี้มีบ่เบิด เอาอยู่นี่ก็บ่เบิดดอก พู้นพี่น้อง อยู่ในจ่าย เป็นขาวๆอยู่พู้น แม่นแขมเบิด เป็นขาวๆ มันบ่แม่นหยังในแขมเลยพี่น้อง เอาไปเอาซอยยายก่อนมึงก่อน โอ้ย ดอกแขมคักพี่น้อง ทั้งแม่ทั้งลูกมันช้างไงเลยบัดนี้ เกสรถืกมือว่าเป็นที่คันๆ
มันคันอยู่แล้ว ค่ะ
ยายก่อนเอาอยู่ข้างนี่สิ บัง ตัดเอา
เอาเท่านี้พออีหลีบ่บาดนี้ เอาเท่านี้พออีหลีเนาะ
เอาเท่านี้ก็พออีหลีละบาด บ่มาเอาดอกบาดนี่ นี่ตัดอันนี้ ได้ ทั้งนานละ <laughs> อัน เอาเมื่อช่วงมันหันนั่นยังเฮ็ดบ่ทันเบิดอยู่
เฮ็ดบ่ทันเบิดอยู่พี่น้องเอ้ย อย่ามันแก่ถิ่มนะ ที่ได้มันเนาะ
แม่น
เฮาก็อยู่ว่างๆแน่นะ
ถ้าฮอดระยะเวลามัน มันก็แก่ถิ่ม
อยู่ว่างๆ
แก่ถิ่ม ตายถิ่ม ผุถิ่มซื่อๆ พี่น้อง
เฮ็ดออกนะ
มันเป็นดอกเนาะ ดอกแขม
ดอกหญ้าไปเนาะ
แม่น
บ่เอาไว้ดอกเนี้ย เอาไว้แล้วมันไม่ขาย
ขายสิ ทั้งเทิงก็มี ส่วนลูกก็เอาอยู่ทั้งลุ่มพุ้น
ไปจ่ายผู้เนาะ
แม่น พี่มาเอาพี้ก็ได้ ได้ พี่มาเอาพี้ก่อน
อันนี้มันสั่นเลย
ได้เบิด
ไปเหลือกเอา
โอ้ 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 การในเนาะ ยาว
บัวงามแฮง
งวดนี้งามกว่างวดก่อนเนาะ
แม่น
ขาวๆอยู่
ไอ้ก่อนเฮ็ดหวดว่าหันพี่น้อง สานหวด ได้บ่ได้เฮ็ดนี่กวด สานหวดไปถึงเขานะ
เฮ็ดทั้งหวด เฮ็ดทั้งฝ้อยเฮ็ดทั้งไม้กวาด จะเฮ็ดทั้งกระด้งบัดนี้ จะเอาใบไผ่ไปเฮ็ดกระด้ง
เออเอาไป นี่ควานสานกระดง
สานกระด้งพอได้ทรายเขากินน้อยใหญ่เนาะ
แม่นจังบ่ได้ซื้อเนาะ
ยังบ่ได้ซื้อเขา ไม้กวาดก็บ่ได้ซื้อ หวดก็บ่ได้ซื้อบัดนี้ เฮ็ดไว้เตรียมไว้ วันยามเก็บเห็ดก็เก็บแต่เห็ดเนาะยาย
แม่น
เฮาบ่ได้หา เพื่อไว้จุนเจือครอบครัว เงินมันจังบ่ได้ออกหลายทาง เอาพูดโอ้ย ระวังเด้อยายเอ้ย ระวังแพ้เด้อ คอยเฮ็ดคอยทำเอา พญาค้อนก็อยากเฮ็ดอยู่อยากตัดอยู่ แต่ว่ามันย่านคัน ย่านแพ้ เคยแพ้เทื่อนึงแล้วย่านเลยบาดนี้ เป็นตุ่มหมดตัวเลยพี่น้องมาอนุวัดแรกบ่เคยเอาเถื่อ
เจ้าลุยแห้งเลยตอนนี้ เหยียบลุยอยู่แท้
ย่าน
อู้เนาะ
คันอยู่มือหนึ่งคันอยู่ คืนหนึ่งกับมือหนึ่งกับอีกสองมืออีกสองมือคืนหนึ่งเนาะ โอ้ยอันตรายแห่งเลยพี่น้องผู้สาวคนแท้น่ะ
เป็นตุ่มมุนมาน
ขายหมดมานนี่
เป็นมุนมานวัดโต
โอ้ย งาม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  อย่ากอดคักไรยายเอ้ย
พักเลย
โอ้ยงามงามงาม
ซ้ำนี่ก็ได้เลยได้นี่ ขวดอันหนึ่งนี่เนาะ
ได้แล้วนี่
นี่ขวดอันหนึ่งนี่ เพราะว่าดามพวก
เดี๋ยวลงมา
โอ้ยมีตัวเก่าเสียมแล้วเนาะ
ตัวเก่ามันผูเนาะ
มันต้องตัดถิ่นเนาะเนี่ยนี่เนาะ
ตัวใดมันเป็นดอกแล้วมันก็ตายได้นี่ เนาะ
เออต้องตัดเลยนะ
ตัวเก่ามันตายถิ่ม
มันตัดได้แห่งดีแล้วมันจะเกิดมา
ที่ถึงๆก็มี พี่ย่ายยังถึง
เอาเพิ่ม
มองพ่อปีน
ถึงก็มีบ่ นี่แต่การยาวๆเนาะ กองลงมาเลย เอ้ยคุณทั้งอันเก่าอันใหม่บ่นี่ <laughs> โอ้ มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนาะอันหมากมันเนาะ
ตัวมันบานมันสิออกไหวอยู่ เอาตัวมันสูงๆมันออกจ้ะ
ปีแรก ครั้งแรก ของปี
เอาไม้กวาดสิ
ที่มาเอาไม้กวาด
มันก็เฮ็ดบ่ยากดอกเนาะ
แม่นได้ก่อนเฮ็ดแล้วกัน โอ้ย
มันก็ขึ้นทางยาว
อุ้ยแหงยาวแล้วพวกเอาตัวพุ่นตีล่ะตัวยาว
ก้านมันยาวนะ ไปทางพุ่นเฮ้ยเจ้า
เอ้ย
เห็นลายเตือแล้วพี่น้องเพิ่น มากองไว้อุ้ย เอาดอกแคม มาเช้ามีแห้งเมื่อย มันสั่นแห้ง จะเป็นเบิ่งหมองใหม่อยู่ มีขอนค้นมากองไว้ แดดแดดพี่น้องเอ้ย คน จะไปรอเก็บผักกะบ่มีค่อยมีไว้ผักก็ได้พี่น้องเอ้ย เกิดส่วนกันมาเอาแคมบัดนี้ เพราะว่าอัน โดนไปมันก็สิแก่ทิบนะ มันอยากบานเนี่ย โอ้ย การยาวดีแฮง การยาวดี งาม สิเฮ็ดไม้กวาด เป็นเงินเป็นทองเบิดพี่น้องเอ้ยอันหูเฮ็ดเนาะ อันหูเฮ็ดหวน อันนี้ก็ เป็นเงินเป็นทองเบิดจ้ะพี่น้องมายาก็ได้ ตัวนี้ก็คนละแบบกันเด้พี่น้องนี่ บ่แม่นดอกบ่แม่นเข็มนี่นี่ นี่ เป็นดอกอุยุแนวนี้นี่ เป็นว่าขี้ขายเข็มแต่ว่าไปเฮ็ดไม้กวาดได้อยู่บ่ บ่แม่นเข็มพี่น้อง เพราะว่าใบมันอันคือกัน ใบเข็มมันสิใหญ่ ยังไง พ่ออะไรพี่น้องได้หลายเติบเนาะไปยังก่อน
เฮ้ย
ได้หลายเติบซ้ำนี่ก็ได้ เป็น20 30 ดามอยู่เด้อพี่น้อง
ซ้ำเทื่อแรกบ่ที่แม่ไปเอา
หลายหลายกว่าอยู่
หลายกลัว
หลายกว่าบ่
หลายกว่า
เที่ยวนี้ทีมสิได้หลาย
ประมาณ30ขึ้นถึง40ดามนะพี่น้องไปกวนมันการยาวสินะพี่น้องนี่มันการยาวนี่เขาไปตากแดดเขาก็รีเอาอย่างสินี่ นี่ที่เป็นกำนี่หน่อยนี่หน่อย
พันดอกแดงๆก็มีเนาะ
มันก็ว่ามันเก๋
บ่
เอาง่าย พอได้ละเนาะ
หลายแล้วเต็มสอบเลย
หลายละพี่น้อง
เพราะว่ามันพวกมันใหญ่
อยู่เหียนก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่ ตอนนั้นไปเฮ็ดเอาล่าสุดกับลูกนั่นก็พ่อนี่เฮ็ดพ่ออันเนี่ยพี่น้อง ยากอันเฮ็ดสารหวดอยู่ สารหวดกับสารแต่ยามมื้อแลงนะยามกลางเว้นกับเขาปางสิล่ะพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาปานใด แต่ว่าเอาไปไว้นะ
เอาไปตากไว้
เออไปตากได้ใส่สอบไว้นะ ยามว่าง
เพราะว่ามันบ่บูดบ่เน่ามีเวลาว่างเขาจังนี่แนวนี้ยาวๆตัดออก
เออตัดออก เอามีดตัดออก
มีเวลาว่างเขาจังมาเฮ็ด จังน้อยนี่หาเวลาว่างยากเลยบัดแต่เฮ็ดออก โอ้ย
งามอีหลีว่ะ
งามยังว่าหม่องนี้นี่งามครับ
งามเหียงเนาะ เอาหมดนั้นยังบ่งามบ่งามปานนี้เด้
นี่เอา
งามปานนี้เนาะ ตัวนี้งามอีหลี
มึงอย่ามาปกที่นี่
มันเฮ็ดไม้กวาดมันยาวเด้บัดมันยาวมัน
เฮ็ดไม่กวาดก็งาม
นี่ตัวนี้มันบานเต็มที่
นี่ มันโลนดอกดี
แต่ว่ามันสิเกะมันสิหมันบ่
มัน
น่าก็สิว่ามันมันอยู่
สิบ่หมันบ่เนาะ อัน หัดเฮ็ดไว้พี่น้องหัดเฮ็ดงามๆไว้ปีหน้าบ่แน่อาจสิ เฮ็ดไปขายตลาดเนาะ
ตลาด
ไฟบักจองก็สิเป็นดอกปีแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ย
นี่ตัวมันอ่อนเคยเอาอันนี้
เออมันอ่อนทำนั่นก็ได้พวกกันนี่
ได้คือกันนะวะ
เพราะมันเป็นปุ่มงาม
ปีนี้ อันฝนมาไว้ก็อุดมสมบูรณ์ดีล่ะเนาะ จักเฮ็ดจักหมากใหม่ก็ มีหลายเนาะ อุดมสมบูรณ์แล้วหันฝนมาไว้พี่น้อง
แบบนี้ ยามปลายามบ่มีเห็ดออกยามปลาก็มีปลาเด้บัดนี้
เออปลาอันฝนดีปลาก็หลายปีนี้ปลาบ่หลายจ้ะพี่น้องฝนบ่ดี
ถ้าฝนดีเนาะ
ปลามันบ่มามันบ่ขึ้นมานะ
ผลมาถึงหัวปีปาน
ปลาขึ้น
มันก็ได้ไข่ถึงหัวปีบัน
ตัวนี้มันหยังเนาะ
ใหญ่ไว้บันก็หลาย
ปีนี้โอ้ยปลาบ่หลายยายก่อนไปหาปลาบ่หลายคือปีกายพี่น้อง มองบ่เคยหลายกับบ่หลาย
มันก็ขยายพันธุ์ได้ไวตั้งแต่หัวปี
เฮากับหาเฮากับบ่ได้ว่าสิเบิดได้เนาะไปใส่หม้อใส่ตุ่มเนาะ
โอ้ย
มันก็ย่างหลาย
น้ำถ่ำน้ำหยัง เขาก็เอาบ่ได้เนาะ
หาป่ากับลุงจ้ะพี่น้อง เพิ่นไปเอาอยู่ลุมพุ่น เอาอยู่จ่ายผู้ไอ้ก่อนเอาอยู่ข้างหลัง กำลังย่างกันมา
อีพอได้เนี่ย <laughs> เห็นบ่
ไปละนั่งที่ยังอยู่
อันนี้เขากำลังย่างขึ้นมาก็ลงไปเบิ่งป่าก็ลงนะ
เพิ่นได้จักกระสอบพอ
สอบหนึ่ง
ทำกันบอกกับเฮา
มอสอบยูเรียเต็มเลย
โอ้ย
เอาใส่เต็มอย่างเดียวเลยบ่
เออเต็มมาเรือ
เอาแสดงว่าหลายกว่าเฮา อะไรด้วยเราบ่เฮ็ดหยังเนาะเราว่าง
เต็มสอบยูเรียกับทั้งป่าทั้งเรือป่าแบกเอา
ๆโอ้ย
โอ้
เฮ็ดเบิ่งหวานนี่
เนื้อป่าขึ้นมาก่อน คักบานนี่ คักแข้งคักแข้ง
อุ้ยคือเจ็บท้อง
เมื่อย
ปานนี้เอาบ่เบิดอยู่ติ
เอาโบเบิดเอาโบเบิดกับบางล่ะโตบ่งามมัน
เรือสอบวันนั้น เรือสอบวันนั้น
ได้สอบสิล่ะ
โอ้ย
สอบอยู่เรืออย่างดีเลย
โอ้ยแสดงว่าไปของกูอยู่ตรง
ตองนี่ โอ๊ตขึ้นหอดพอดหอดอยู่ดิ
มันมืนไปตัว
มันเหมือนใบตอง
หลาย
มันงามเนาะ
งามเลย
เอามองเดียวสิล่ะ
โอ้ย
เอาเบิ้งบานเอาเมื่อเบิ้งเอาเมื่อจังไดบาน
เอาตังข้างหน้าแม่นบ่
เออ
ไปเอาตังข้างหน้าเด้
คือคอยจับไปจ้ะ
โอ้ยคุณโอ้ย นักโอ้ยแสดงมันยาวเตือได้ละอันนี้ได้ที่มันเกินกระสอบ
บ่เป็นตัดยาว
เอามันตันยาวบ่ โอ้ยนี่กระสอบยูเรียเลย ห่วยว่าตามก็40ดามนี่ตรงนั้น
โอ้สุขัก
อีหลี
ได้ได้
ได้40ดามพุ่น
ได้อยู่บ่
ได้ที่ละ40ดามสอบยูเรียปานนี่เอ้ยทุกก้อนบ่ได้อะไรปานนี้บ่
บ่สอบนิดหน่อย
ซ้ำนี่บ่
สอบหัวลากระต่าย
โอ้ยอ่านแล้วพี่น้องเอ้ย ใครอย่าพักแม่ฮะ ตากอันนี้ก็เนาะไปยังก่อน ตากแคมกันพี่น้องมาหอดอ่ะ โคล่าเบ้อ บ่แดดห่อนมันคือตากแดด
ถุงยังไง ทิ้งบ่
ทิ้งเขาลกมามันบ่เกิด
หลายเติบได้หมด
ถ้ามันแดดติ
ตัวนี้ลงก่อน
เอาลงยัง เอาพี่น้องนี่ละ ไม้กวาดที่เฮาเฮ็ดแล้วนั่น ม้วนนี่ ม้วนเอามานี่ อยู่ทางเทิงก็นี่อยู่ประมาณ 10 กว่าด้ามนี่แหละพี่น้อง เอาเก็บไว้นะจ๊ะ มัดไว้ ก็ได้หลายอันอยู่ เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเลยเนาะจ้ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า